ผมยังเดาไม่ออก บางครั้งอยากจะคิดเข้าข้างตัวเองว่า ผู้พันชัยฤทธิ์เป็นหน่วยหาข่าวของ ซี ไอ เอ ที่จงใจให้ตัวเองถูกจับเข้ามาเพื่อปูพื้นให้กำลังพลของ ซี ไอ เอ ซึ่งจะบุกเข้ามายึดภูผาไซรู้เป้าหมายที่แท้จริง ผมตอบออกไปตามความคิดเห็นของตัวเองอย่างชนิดไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าใดนัก ผู้กองสติงเลยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก เขาจ้องมองหน้าผม พลางพูดออกความเห็นขึ้นมาอย่างยืดยาว ผมก็คิดแบบที่คุณบิ๊กแมนกำลังคิดอยู่ในขณะนี้ ผู้พันชัยฤทธิ์โดนจับครั้งแรกที่ทุ่งไหหิน ต่อจากนั้นกองบัญชาการเสือพรานก็จำหน่ายสาบสูญ ต่อมาผู้พันชัยฤทธิ์อ้างว่า หน่วยกู้ภัยของสหรัฐได้กระโดดร่มลงไปช่วย และพาไปรักษาตัวที่สหรัฐ ต่อจากนั้นตัวของผู้พันชัยฤทธิ์ก็ถูกส่งย้อนกลับมาอีกเพื่อภารกิจลับสุดยอดที่พวกเรายังเดาไม่ออกว่าเป็นงานอะไรกันแน่ พฤติการของเขาเท่าที่สนิทสนมกับผู้กองทอม และอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่แสดงให้เห็นว่าผู้พันชัยฤทธิ์เป็นคนของฝ่ายตรงข้าม อาจจะเป็นหน้าฉากที่ผู้พันชัยฤทธิ์จำเป็นต้องวางเอาไว้เพื่อแผนการที่จะตามมาในโอกาสหลังก็ได้ ถ้ามีแผนการพวกเวียดนามเหนือจะต้องรู้ ผู้พันชัยฤทธิ์จะต้องโดนฉีดสโคโฟลามีน แผนอะไรต่ออะไรพวกมันจะต้องรีดเอาไปจนหมดสิ้น ซี ไอ เอ ขืนส่งกำลังลงมาบนยอดภูผาไซนี่ก็เท่ากับลงมาหาความตายเท่านั้น ลุดเอ่ยขัดขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ทำให้ทุกคนต้องเย็บริมฝีปากแน่น แผนการเรื่องช่วยเหลือเชลยศึกหรือว่าแผนการอะไรต่ออะไรที่หน่วยเหนือส่งพวกเราเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวนี้ไม่เป็นความลับต่อไปอีกแล้ว พวกเราทั้งหมดโดนฉีดสโคโฟลามีน และคงจะถูกรีดข่าวไปเรียบร้อยหมดแล้ว และถ้า ซี ไอ เอ ดีเดย์จริงๆอย่างที่ผู้พันชัยฤทธิ์พูดเอาไว้ก็เท่ากับ ซี ไอ เอ ส่งคนเข้ามาให้พวกมันฆ่าอย่างน่าสมเพชที่สุด ลุดยังคงพูดต่อไปด้วยเหตุผลที่ทุกคนไม่สามารถที่จะโต้เถียงได้ และคำว่าสโคโฟลามีนก็ทำให้ผมและทุกๆคน ยกแขนขึ้นมาดูรอยฉีดด้วยความเผลอตัว จุดแดงเล็กๆบนแขนข้างซ้ายยังคงปรากฏอยู่บนบริเวณข้อพับ ผมนึกถึงสติสัมปชัญญะในขณะที่โดนฉีดและอดใจหายไม่ได้ สภาพร่างกายที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นและศีรษะปวดจี๊ดในขณะที่สมองโดนบังคับด้วยฤทธิ์ของยาให้สารภาพความจริงออกมาอย่างหมดไส้หมดพุง ต่อจากนั้นผมก็โดนกลุ่มนายแพทย์และผู้พันเหงียนวันเลหลอกให้นอล่า ซึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของลินดาฮอฟกินเข้ามาเล่นงานผมถึงสองครั้งสองคราสะบักสะบอมจนแทบต้องคลานลงจากเตียง พอนึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นมา ก็ทำให้ผมนึกถึงลินดาหญิงสาวผู้น่าสงสารขึ้นมาทันที ก่อนจะมารวมกันที่ลานจอดรถถังในอุโมงค์ใต้ดิน พวกเรามีใครพบลินดาบ้าง ผมหันไปถามวิรัตและมองกวาดไปยังเพื่อนร่วมทีมที่นั่งอยู่ข้างๆ วิรัตสันหน้าเป็นเชิงปฏิเสธ ผู้กองสติงเลย์หันไปถามลูกน้องที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ชั่วอึดใจก็หันมาพูดกับผมเบาๆ ลูกน้องของผม เห็นเธอโดนทหารเวียดนามพาหายเข้าไปในอุโมงค์ รู้สึกว่าไอ้ผู้กองทอมจะพาพยาบาลสนามเดินเข้ามาที่นี่แล้ว ประโยคสุดท้ายผู้กองสติงเลย์หันไปจ้องมองดูกลุ่มทหารเวียดนามเหนือที่กำลังได้รับการปฐมพยาบาล และหันกลับมากระซิบด้วยน้ำเสียงหนักๆเหมือนกับจะปรามพวกผมให้ทราบอยู่ในที ผู้กองทอมเดินนำหน้าพยาบาลสนามคนที่แขวนพระเข้ามาหาพวกผมด้วยท่าทางรีบร้อน พอเดินมาถึงก็สำลากวาจาอันโอหังออกมาด้วยท่าทางยะโส เอายาควินินให้พวกมัน แต่เดี๋ยวจะตายหาซะก่อน แล้วก็ตรวจดูอาการของพวกมันด้วย ไม่จำเป็นอย่าไปพูดกับพวกมันอย่างเด็ดขาด พอพูดจบ ผู้กองทอมก็พาตัวเองเดินหันหลังกลับแล้วจ้ำพรวดพรวดเข้าไปหากลุ่มทหารเวียดนามเหนืออีกส่วนหนึ่งที่ยืนเข้าแถวอยู่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนั้น อึดใจใหญ่ๆต่อมาผมก็ได้ยินเสียงผู้กองทอมสั่งเลิกแถวด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ทหารเวียดนามเหนือแตกกลุ่มออกจากแถวและแยกย้ายกันไปนั่งจับกลุ่มคุยกันที่ผนังถ้ำหินเสียงสั่นไปหมด สภาพสำเนียงที่ผมพอจะจับใจความได้ ทุกคนคุยกันถึงเรื่องการโจมตีของเครื่องบินที่ผ่านมาไปอย่างสดๆร้อนๆ พยาบาลสนามที่หน้าตาเหมือนกับคนไทยเปิดกระเป๋ายาออก และหยิบควินินเม็ดสีเหลืองเข้มยื่นส่งให้พวกเราคนละเม็ด พร้อมกับทำกริยาบุ้ยใบ้ให้พวกเรากลืนยานั้นลงไป คนไทยอยู่ที่ไหน ถ้ามีจิตใจยึดมั่นอยู่ในความศักดิ์สิทธิ์ของพุทธคุณย่อมจะมีอำนาจของความศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่รอบๆกาย พระล่วงลางปืนเป็นของที่หายากที่สุด ใครมีพระชั้นดีชนิดนี้แขวนคอ โบราณท่านว่าเอาไว้จะไม่มีการตายโหงอย่างเด็ดขาด ผมลองแยบออกไปเมื่อพยาบาลสนามคนที่ผมเคลือบแคลงใจยื่นยาควินินส่งให้ผม พยาบาลสนามชะงัก เขาหันกลับไปมองดูผู้กองทอมเหมือนกับสังเกตอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วหันกลับมาจ้องตาผมเขม็ง ภาษาไทยที่ค่อนข้างแปลงเหมือนคนลาวหัดพูดไทย ดังกังวานด้วยคำพูดที่ผมฉุนกึกอยู่ในใจ เราไม่ใช่คนไทย และจะไม่มีวันเป็นคนไทยอย่างเด็ดขาด พระที่เราได้มาเราเก็บจากศพของผู้ลุกลานอธิปไตยของประเทศลาว เราไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ มีอะไรข้องใจจะถามอีกหรือเปล่าสหาย ประโยคสุดท้ายพยาบาลสนามกระชากเสียงถามด้วยท่าทางฉุนๆ ถ้าสหายไม่ใช่คนไทยเราก็ขอโทษด้วย ไม่มีอะไรหรอกและอดภูมิใจไม่ได้ที่คนไม่มีศาสนาอย่างสหายจะมาแขวนพระที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวหัวใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ศาสนาพุทธไม่เคยบังคับให้ใครนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในคอของสหายจะไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง ขณะนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธคุณได้แผ่อำนาจปกป้องสหายให้พ้นจากภัยพิบัติอันจะพึงมีแล้ว ผมเทศให้สหายพยาบาลฟังด้วยน้ำเสียงเรียบๆพยาบาลสนามปิดกระเป๋ายาด้วยท่าทางไม่สบอารมณ์และลุกขึ้นยืน แล้วนั่งลงตรวจร่างกายของพวกผมต่อไปด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขาตรวจร่างกายพวกผมจะชั่วอึดใจก็เอื้อมมือมาจับแขนซ้ายของผมที่โดนหมาสงครามขย่ำขึ้นมาเลิกแขนเสื้อตรวจดูด้วยความพินิจพิจารณา ไม่มีการอักเสบแผลคงจะหายในเร็วๆนี้ สงบปากสงบคอลงกว่านี้อีกนิด ความสงสัยของคุณอาจจะทำให้ ซี ไอ เอ ดี เดย์ พังพินาศ พยาบาลสนามก้มลงดูแผล และในขณะเดียวกันก็กระซิบกับผมเบาๆเหมือนกับจะเกรงเกรงผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆจะได้ยิน ผมขนลุกซู่ขึ้นมาทั่วตัว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมได้ยินคำว่า ซี ไอ เอ ดี เดย์ หลังจากที่ยินผู้พันชัยฤทธิ์ตะโกนในขณะที่กระโดดลงจากรถถังไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้ว ถ้าเหตุการณ์มันเป็นอย่างที่พวกผมกำลังคิดกันอยู่ พยาบาลผู้นี้จะต้องเป็นคนของ ซี ไอ เอ ที่สวมรอยเข้ามาเป็นพยาบาลอยู่ภายในกองพันทหารเวียดนามเหนืออย่างเด็ดขาด และแน่นอนที่สุด ผู้พันชัยฤทธิ์กับพยาบาลสนามผู้นี้จะต้องมีความในอะไรกันสักอย่างหนึ่งอย่างแน่นอน ผมขยับปากจะพูดแต่พยาบาลสนามใช้เล็บมือสะกิดแผลจนผมสะดุ้งขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนเขาจะผละออกไปพยาบาลสนามก็ทิ้งท้ายคำพูดเอาไว้ให้เป็นปัญหาให้ผมต้องคิดไปอีกนาน ในกลุ่มของพวกคุณก็มีคนขายชาติ ระวังคนใกล้ชิดเอาไว้ แล้วคุณจะเสียใจจนชั่วชีวิต พยาบาลสนามผละออกจากผมไปแล้วแต่คำพูดของเขายังแว่วอยู่ภายในสมองเหมือนกับเสียงเทปคาสเซ็ตที่ถูกรีไวล์กลับไป และเปิดย้อนให้ดังอยู่ตลอดเวลา ในกลุ่มของพวกคุณก็มีคนขายชาติ ระวังคนใกล้ชิดเอาไว้ แล้วคุณจะเสียใจจนชั่วชีวิต เสียงพูดของพยาบาลดังลั่นอยู่ในสมอง ผมนั่งซึมกระทือเหมือนกับคนใจลอย เพื่อนร่วมทีมทุกคนไม่มีโอกาสรู้ว่าพยาบาลสนามได้พูดอะไรกับผม เมื่อได้รับการตรวจร่างกายเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็เอนหลังพิงกับผนังหินและหลับตาลงด้วยความอิดโรย ผมขยับตัวครึ่งนั่งครึ่งนอนกับผนังหิน สายตาลอบชำเลืองเพื่อนร่วมทีมที่นั่งเรียงรายอยู่ข้างๆด้วยความเคลือบแคลงใจที่จู่โจมเข้ามาอย่างกระทันหัน คำพูดของพยาบาลสนามสะกิดใจให้ผมเข้าอย่างจัง และถ้าผมจำไม่ผิด ก่อนที่ไอมินเพชฌฆาตหน้าหัก องครักษ์ประจำตัวของกิมลองจะไล่ให้ผมออกจากสมรภูมิหุบล่องน้ำที่กำลังโดนทหารเวียดนามเหนือผู้เจนศึกล้อมอยู่นั้น ไอ้มินได้เรียกให้ผมเข้าไปใกล้ๆและกระซิบความลับบอกผมเหมือนอย่างที่พยาบาลสนามบอกผมไม่มีผิด ในกลุ่มทีมงานของผมมีหนอนบ่อนไส้ของฝ่ายตรงข้ามเข้ามาประกบล้วงความลับแล้วหรือนี่ ผมหันไปมองลุดลวีอดีตพนักงานวิทยุกองพันทหารรับจ้างที่หกหนึ่งหกเป็นคนแรก พยายามนึกทบทวนพฤติการของเขาในอดีตเพื่อจับพิรุธแต่ก็ไม่สามารถที่จะค้นหาความผิดปกตินั้นได้ อย่างไรก็ดี แคปซูลที่โดนหมอเดโมนิกล้วงมาจากกระเพาะอุจจาระของลุดในระยะหลังนี้ก็ทำความเคลือบแคลงใจให้กับผมอยู่คลามคลัน ผมเคยเลียบเคียงสอบถาม แต่ลุดก็บอกกับผมอย่างเปิดอกว่า ไม่ทราบว่าไอ้แคปซูลดังกล่าวนั้นเข้าไปอยู่ในกระเพาะของเขาได้อย่างไรกัน และถ้าคำพูดของลุดเป็นจริงก็แสดงให้เห็นว่า ผู้พันชัยฤทธิ์เล่นลูกไม้ใส่แคปซูลลงไปในยาควินินเม็ด แล้วหลอกให้ลุดกินเมื่อตอนโดนขังอยู่ในเรือนเชลยก็อาจจะเป็นไปได้ ผมหันไปมองดูวิลัตและผู้กองสติงเลกับลูกน้องร่วมเที่ยวของเขาอย่างเหนื่อยๆนึกไม่ออกเลยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทรยศในกลุ่มพวกเรา จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผมนึกถึงหมวดคำหรือสิงหาพงศ์ขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ หรือว่าหมวดคำหรือสิงหาพงศ์เป็นไส้ศึกของฐานเวียดนามเหนือที่วางแผนเข้ามาประกบพวกผม เพื่อจะหาทางยับยั้งแผนการถล่มไล่ฝิ่นของ ซี เอ โดยเฉพาะ ความคิดที่พุ่งขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน ทำให้ผมเริ่มคลางแคลงใจในตัวของผู้หมวดมือเพชฌฆาตขึ้นมาในฉับพลัน แต่เมื่อทบทวนดูพฤติการที่แล้วๆมาของเขา ผมก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่าผู้หมวดคำหรือเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม คำเตือนของบุคคลทั้งสองที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยจะมาเหมือนกันทุกถ้อยกระทงความมันจะเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด มินเพชฌฆาตหน้าหัก และพยาบาลสนาม ตลอดจนผู้พันชัยฤทธิ์ คือปัญหาใหญ่หลวงที่ผมคิดไม่ตกในขณะนี้ มีเสียงเคลื่อนไหวดังสบสาบมาจากปากทางอุโมงค์ถ้ำหิน ความคิดที่วุ่นวายและสับสนภายในสมองของผมขาดผึงลงในฉับพลัน แสงสว่างของดวงจันทร์ที่สาดลงมาบริเวณปากถ้ำ ผมเห็นกลุ่มทหารเวียดนามเหนือช่วยกันหามร่างของพรรคพวกเข้ามาวางบนลานถ้ำและเกะละกะไปหมด กลุ่มทหารเวียดนามเหนือที่นั่งอยู่ตามผนังหือกันเข้าไปที่ศพของเพื่อนๆเหมือนกับผึ้งแตกลัง จบตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ แม้กระทั่งคนที่ได้รับบาดเจ็บอีกสิบห้าคนซึ่งนั่งอยู่ก็พากันลุกขึ้นวิ่งพลูไปยังหน้าปากถ้ำด้วยท่าทางรีบร้อน ปากถ้ำกับก้นถ้ำอยู่ห่างไกลกันไม่มากนัก แสงสว่างจากคบไฟอาบน้ำมันยาง ทำให้ผมกับเพื่อนๆร่วมทีมมองเห็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจเบื้องหน้านั้นอย่างถนัดชัดเจน พี่น้องทหารที่รักทั้งหลาย ผู้กองทอมกระโดดขึ้นไปยืนบนถังน้ำมันของรถถังทีหกสิบ พลางตะโกนขึ้นมาเป็นภาษาเวียดนามด้วยน้ำเสียงเกลี้ยกล่อม ทหารเวียดนามเหนือที่ยืนลายล้อมศพ พากันเงยหน้ามองดูเขาเป็นจุดเดียวกัน พี่น้องทหารเห็นแล้วใช่ไหม เพื่อนๆที่กล้าหาญของเราต้องตายลงไปด้วยฝีมือของใคร ใครเป็นคนทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้พวกเรา ผู้กองทอมจอมทารุณ เน้นประโยคแต่ละประโยคด้วยเสียงที่แสดงออกถึงอารมณ์อย่างเต็มที่ ท่าทางของเขาเหมือนกับนักการเมืองที่กำลังออกหาเสียงตอแหลประชาชนผู้รู้เท่าไม่ถึงการไม่มีผิด น้ำเสียงของเขามีจังหวะจะโคน และเร่งเร้าความรู้สึกของผู้ฟังจนผมอดชมเชยเขาอยู่ในใจ อเมริกันและประเทศไทยคือผู้บุกรุก อเมริกันและประเทศไทยเข่นฆ่าทหารของพวกเราตายด้วยอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง ปู่ย่าตาทวดของเราได้สะสมพื้นที่ที่ทำมาหากินเอาไว้ให้ลูกหลาน แต่ก็ถูกบุกรุกจากพวกเดรัจฉานเหล่านี้ ทหารที่รักทั้งหลาย โปรดดูภาพเหล่านี้เอาไว้ ภายภาคหน้า กรุณาบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ลูกๆหลานๆของท่านฟังด้วยว่า ใครมันเป็นคนฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเขาตาย พวกเราต้องแก้แค้น แก้แค้น ผู้กองทอมจบประโยคสุดท้ายลงด้วยคำพูดที่ผมเย็นเยียบเข้าไปถึงไขสันหลัง และความลับที่ดำมืดที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยในชีวิตได้เปิดเผยขึ้นมาในวันนี้เอง ปัญหาที่ผมและทหารรับจ้างพากันขบคิดไม่ออกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันก็คือ ทำไมทหารเวียดนามเหนือหรือเวียดกงถึงได้รบอยู่ได้ตลอด ยี่สิบ ปีโดยไม่มีคำว่าถอย จากคำพูดของผู้กองทอมซึ่งปลุกระดมอยู่เมื่อกี้นี้เป็นคนให้คำตอบกับผมได้เป็นอย่างดีว่า ทหารเวียดนามเหนือรบเพื่อแก้แค้น ทหารรุ่นหลานหรือรุ่นลูกเกิดขึ้นมาก็ได้รับทราบได้ทันทีว่าพ่อของเขาถูกฆ่าตายเพราะใคร คนแก่คนเฒ่ามักจะเล่าให้เขาฟังอยู่ตลอดเวลาว่าใครคือเป็นคนฆ่าพ่อฆ่าแม่ของเขา ฉะนั้นความแค้นต่างๆบวกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาได้ประสบและพบมาและได้ยินมากับหู มันก็กลายเป็นความแค้นที่ฝังอยู่ในใจว่าเขาจะต้องแก้แค้น แก้แค้นเพื่อบรรพบุรุษของเขา ทหารเวียดนามเหนือส่งเสียงฮือฮาเหมือนกับมีความเจ็บแค้นไปด้วย ทุกคนหันขวับมามองพวกผมด้วยท่าทางกระหายเลือด ความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาในฉับพลันก็คือ หวาดกลัวในท่าทางอันกระเฮี้ยนกระหือรือของทหารเวียดนามเหนือที่โดนล้างสมองด้วยคำพูดอันแยบยลของผู้กองทอมจอมทารุณนั้น หวาดกลัวจนจับจิตจับใจความเกรงเกรงว่าพวกมันอาจจะลืมตัวแห่กันเข้ามากระทืบผมทีละคนสองคนพวกผมก็แบนเป็นกล้วยปิ้งไปเท่านั้น และมันก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดซะด้วย ทหารเวียดนามเหนือคนหนึ่งแหกปากร้องตะโกนขึ้นมาสุดเสียง ยัดดี้ ผมใจหายวาบ คำว่ายัดดี้ก็แปลว่าฆ่ามันนั่นเอง จับตัวลุกขึ้นมายืนพิงผนังก้อนหินเหมือนกับเป็นอัตโนมัติ พร้อมๆกับที่พวกทหารเวียดนามเหนือในกลุ่มเบลเลอร์กระโจนพรวดเข้ามาหาผมอย่างบ้าคลั่ง แทบไม่ต้องพูดกันให้เสียเวลา พวกผมทุกคนอ่านท่าทางของมันออก วิธีเดียวที่ทำได้ก็คือผุดลุกยืนขึ้นหันหลังพิงผนังรอจังหวะอยู่ด้วยการยอมตายเพื่อป้องกันชีวิตของตัวเอง ผมขยับตัวเข้ามารวมกันเป็นกระจุกพอไอ้คนแรกที่ตัวเล็กกว่าเพื่อน แหลมหน้าเข้ามาผู้กองสตริงเล็กก็เตะขวาตูมออกไปสุดแรงเกิด รองเท้าคอมแบทแบบรองเท้ายางนอกรถยนต์กระทบกับหน้าอกทหารเวียดนามเหนือคนที่วิ่งนำหน้ากระเด็นหายไปแวบเข้าไปในกลุ่ม แต่ไม่มีอะไรจะหยุดยั้งความแข็งของพวกมันเอาไว้ได้ อึดใจต่อมาพวกมันก็กลืนกลุ่มของพวกผมเข้าไปในคลื่นของความบ้าคลั่งจนหมดสิ้น ผมเตะสายปลายขวาสุดชีวิต อึดใจต่อมาร่างกายของผมก็โดนแรงอัดลงไปนอนอยู่ที่ผืน สัญชาตญาณทำให้ผมยกมือขึ้นมากุมศีรษะเอาไว้เป็นอันดับแรก ต่อจากนั้นร่างกายทุกส่วนก็โดนรองเท้าคอมแบทกระทืบลงมาอย่างไม่ปราณีปราศัย ผมไม่มีทางสู้ ร่างกายกลิ้งกระดอนไปเหมือนกับลูกฟุตบอลแฟบๆที่ปราศจากยางใน ก่อนจะสิ้นสติสมปดีประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงระเบิดของลูกกระสุนปืนถี่ยิบ เสียงตะโกนห้ามดังแว่วๆอยู่ในความสำนึกที่เลือนลาง ต่อจากนั้นสติสัมปชัญญะของผมก็ขาดผึงลงไปเหมือนกับไฟดับ มันรู้สึกตัวอีกทีก็อีตอนผู้กองสตริงเลใช้น้ำลูบไล้ใบหน้าพร้อมกับใช้มือจิกผมเขย่าศีรษะของผมอยู่ไปมา บิ๊กแมน บิ๊กแมน ในความรู้สึกที่เลือนลางผมแว่วๆได้ยินเสียงกระซิบดังกังวานเข้ามาในระยะไกลๆ พอลืมตาขึ้นมาก็มองเห็นใบหน้าของพวกพวกลุมล้อมอยู่ใกล้ๆผมขยับตัวลุกขึ้นมานั่งอย่างลำบากยากเย็น รู้สึกยอกซี่โครงซ้ายจนใจไม่ดีว่า ซี่โครงของผมอาจจะเดาะเสียแล้ว พี่สลบไปตั้งนาน ผมนึกว่าพี่จอดเสียแล้ว เสียงลุดละวีพึมพำอยู่ใกล้ๆหู ผมกวาดสายตาชำเลืองมองไปรอบๆก็ปรากฏว่าทหารเวียดนามเหนือผู้บุกเข้ามากระทืบผมเสียอ่วมอรไทยนอนละเกะละกะอยู่ที่ผนังถ้ำหินนั่นเอง เจ้ารถถังขนาดหนักแบบทีหกสิบทั้งสามคันก็ยังคงจอดอยู่ที่เดิม ส่วนทหารรัสเซียและผู้กองทอมไม่ทราบว่าหายหัวไปไหนหมด ทำไมพวกเราจึงรอดจากการกระทืบของพวกมันไปได้ ก่อนสลบผมแน่ใจว่าได้ยินเสียงปืนกับเสียงตะโกน ผมพึมพำออกไปพร้อมกับขยับร่างกายเหมือนกับเช็คความบุบสลายอยู่ในที ใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่งเมื่อรู้ว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวเป็นอาการกระทบกระเทือนตามธรรมดาสามัญ และไม่ถึงกับซี่โครงเดาะตามที่ผมเคยนึกเอาไว้ ไอ้ผู้กองทอมมันยิงปืนและตะโกนห้ามทหารเอาไว้ แต่กว่าจะห้ามพวกเราก็โดนพวกมันกระทืบสะอาดไปเลย วิลัดพูดพลางสูดปากที่บวมเจอเหมือนกระคุดด้วยความปวดแสบปวดหลอน พวกเราบาดเจ็บกันคนละเล็กคนละน้อย แต่คนที่โชคร้ายที่สุดก็คือลุด บาดแผลที่คิ้วซึ่งโดนปลายแส้จากฝีมือของผู้กองทอม และบาดแผลจากปากที่บวมเจอเนื่องจากทหารเวียดนามเหนือซ้อมที่อุโมงค์ใต้ดินได้แตกอีกเป็นคมลบที่สองเล่นเอาเลือดไหลออกมาเต็มใบหน้าไปหมดพยาบาลสนามกลับเข้ามาดูบาดแผลให้พวกเราอีกเป็นคำลบที่สอง และคราวนี้ไม่มีผู้กองทอมจอมขี้เตะคุมออกมาด้วย พยาบาลสนามฉีดยาให้ลุดหนึ่งเข็ม ต่อจากนั้นก็ทำแผลให้พวกผมด้วยท่าทางรีบร้อน ผมขยับออกไปนอนอยู่ห่างจากกลุ่มพรรคพวกด้วยแผนการบางอย่างที่คิดขึ้นอยู่ในใจ พยาบาลสนามชำเลืองดูผมแวบหนึ่งมันก็จะรู้ทัน เมื่อเขาทำแผลเพื่อนร่วมทีมของผมเสร็จ เขาก็ตรงดิ่งเข้ามาหาผมทันที ผมไม่เข้าใจคำพูดของคุณในข้อที่ให้ระวังผู้ใกล้ชิดและกำหนด ซี ไอ เอ ดี-Day ผมแยบออกไปในขณะที่พยาบาลสนามเลิกชุดเชลยศึกของผมตรวจดูบาดแผล ผมไม่มีอะไรจะบอกคุณ ถึงเวลาพวกคุณก็รู้เอง เป็นยังไงล่ะละครของผู้กองทอม กว่าจะปิดฉากลงได้ก็เล่นเอาคุณสลบไปตั้งครึ่งชั่วโมงเชียวหรือ พยาบาลสนามไม่ตอบคำถามของผมแต่ย้อนถามออกมาด้วยคำพูดที่ผมฉงนอยู่ในใจ ผมไม่เข้าใจคำว่าละคร ผมย้อนถามออกไปด้วยความเคลือบแคลงใจ ละครก็คือการแสดง ผมขอบอกกับคุณว่าฉากเมื่อพวกคุณโดนกระทืบเมื่อกี้นี้เป็นฉากที่ได้เตรียมกันเอาไว้ ถ้าเป็นของจริง ป่านนี้พวกคุณโดนฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆแล้ว โชคดี พบกันอีกครั้งเมื่อ ซี ไอ เอ D-Day พยาบาลสนามทิ้งท้ายคำพูดอันเป็นปริศนาเหมือนอย่างครั้งแรก แล้วก็ผละออกจากผมด้วยท่าทางรีบร้อน ผมหลับตาลงด้วยปัญหาร้อยแปดที่สุมอยู่ในสมอง อะไรต่ออะไรดูมันลึกลับไปหมด แม้กระทั่งฉากกันลุมกระทืบเมื่อกี้นี้ พยาบาลสนามก็บอกกับผมว่าเป็นละครที่ถูกเตรียมล่วงหน้าขึ้นมาก่อน ผมคิดไม่ตกว่า ไอ้ผู้กองทอมจะได้อะไรขึ้นมากับการเล่นละครดังกล่าวนั้น หรือพวกมันต้องการจะแสดงให้เห็นว่าความแค้นของทหารเวียดนามเหนือรุนแรงและบ้าคลั่งขนาดไหนก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน พวกผมนอนพักผ่อนอยู่กับพื้นถ้ำที่เย็นเยียบ ผมประมาณเวลาไม่ถูก แต่ถ้าจะให้คาดคะเนก็คงไม่เกินตีหนึ่งหรือตีสองในราวๆนั้น เครื่องยนต์รถถังทีหกสิบทั้งสามได้ถูกติดเครื่องคลางกระหึ่ม พร้อมๆกับที่ทหารราบจำนวนหนึ่งของพวกมันลุกขึ้นยืนพึบพับ อึดใจต่อมา รถถังทั้งสามคันก็เลี้ยวกลับลำแล้ววิ่งตามกันช้าๆออกไปตั้งขบวนอยู่หน้าปากถ้ำ ทหารราบถูกแบ่งออกจากค่อนจำนวนที่เหลือ แล้วแยกแถวออกไปนั่งพักอยู่เงียบๆบริเวณผนังถ้ำแห่งเดิม ผมยังเดาความคิดของพวกมันไม่ออก ไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมพวกมันถึงไม่เอาพวกผมขึ้นไปล่ามโซ่เหมือนอย่างครั้งแรก รถถังทั้งสามคันวิ่งกลับขึ้นไปบนภูผาไซโดยมีทหารราบกลุ่มหนึ่งแยกย้ายกันขึ้นไปนั่งยั่วเยะบนป้อมปืนให้แน่นไปหมด ผมพยายามมองดูผู้กองทอมแต่ไม่พบ อึดใจใหญ่ๆต่อมาผมก็เห็นนักฆ่าจอมทารุณเดินเข้ามาในถ้ำด้วยท่าทางรีบร้อน ผู้กองทอมเดินเข้ามาพักกับกลุ่มทหารราบที่เหลืออยู่ ซึ่งผมกะคร่าวๆด้วยสายตามีไม่น้อยกว่าสิบห้าคนขึ้นไปอย่างแน่นอน ผมเผลอตัวหลับลงอีกจนได้ ตกใจตื่นขึ้นมาอีกทีก็รู้สึกว่าโดนเตะเต็มแรงที่บริเวณด้านซ้าย ลุก ลุกโว้ย ตีสามแล้ว พวกมึงมีงานต้องทำ เสียงผู้กองทอมเอตโลลั่นถ้ำหิน ผมลุกขึ้นมาสะบัดศีรษะด้วยความมึนงงก็มองเห็นผู้กองจอมบทบาทยืนจังก้าค้ำกระบาลโดยมีทหารเวียดนามเหนือกลุ่มหนึ่งที่เหลืออยู่ ลายขนาบข้างอยู่เต็มพืชไปหมด พวกผมโดนต้อนออกมานอกถ้ำ พอมองเห็นพลั่วสนามของอเมริกันที่วางเรียงรายอยู่ที่พื้นพวกผมก็เดาความคิดของพวกมันออกทันที ถือพลั่วไปคนละอันแล้วขุดหลุมที่บริเวณขอบถนนโน่น พวกมึงมีเวลาเพียงสองชั่วโมง ถ้าตีห้า พวกมึงขุดหลุมไม่เสร็จกูจะฝังพวกมึงแทนทหารกล้าเหล่านี้ คำสั่งของผู้กองทอมทำให้ความเหน็ดเหนื่อยแล่นขึ้นมาจุกที่คอหอย ผมสั่งกระต่าย หยิบพลั่วขึ้นมาแล้วเดินตามกันไปที่ขอบถนนเหมือนกับไม่มีกระจิตกระใจเดชะบุญดินที่พวกผมช่วยกันขุดเป็นดินอ่อนซึ่งไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายนัก แต่อย่างไรก็ดี ความบอบช้ำที่พวกเราได้รับมาตลอดทั้งวันก็ทำให้พวกเราถึงกับหอบแฮกๆอยู่ตลอดเวลา ทั้งสองชั่วโมงไม่มีการพักหรือว่าหยุดกินน้ำแม้แต่อึกเดียว ตลอดเวลา ไอ้ผู้กองใจโหดมันจะเร่งให้พวกเราขุดหลุมด้วยน้ำเสียงกักขละและข่มขู่ด้วยการกระชากลูกเลื่อนปืน เสียงดังโคลงเคลงอยู่ตลอดเวลา สองชั่วโมงผ่านไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยสุดชีวิต ในที่สุด หลุมศพก็เสร็จเรียบร้อย พวกเราทั้งหกคนมอมแมมไปหมดทั้งตัว พอขยับจะนอนพัก ไอ้ผู้กองจอมทารุณก็กำชับออกมาเสียก่อน ไปแบกศพทหารเวียดนามเหนือผู้กล้าหาญมาวางที่ปากหลุม กูขอใช้คำว่าแบก ห้ามลากศพอย่างเด็ดขาด ใครไม่ทำตามกูถือว่าไม่ให้เกียรติผู้สูญเสียชีวิตเยี่ยงวีรบุรุษ จบตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ